วันนี้มันหน่อจะไปขุดปูนะคะ นี่เราเตรียมที่ขุดมาแล้วค่ะดุมากเลยค่ะ นี่ทุกคนดูไหม เอ้ยเอ้ยมันหนีบฉันเนี่ย อุ้ยเจอแล้วทุกคน นี่ ได้ตัวมันแล้วค่ะ อ้าว อ้อตัวใหญ่อยู่ นี่ได้แล้วทุกคน โอ้ย มันออกมาเองอ่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มันหน่อจะไปขุดปูนะคะ นี่เราเตรียมที่ขุดมาแล้วค่ะ อยู่ ห้วยหลังบ้านนะคะ ทุกคนเตรียมถุงมือมาด้วยเออ กันเวลาโดนปูหนีบแล้วก็ การขุดปูนะทุกคน เวลาเราขุดน่ะ เราล้วงเข้าไปนะทำให้เล็บมือเราเนี่ย ก้อนหินอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันบาดมือเรานะคะเพราะฉะนั้นใส่ถุงมือ จะช่วยได้เยอะเลยค่ะแต่การใส่ถุงมือคือ เวลาสัมผัสปูน่ะทุกคนเออเวลาเราสัมผัสปูน่ะมันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะไปค่ะทุกคนเราไปขุดปูกัน นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นน้ำห้วยเล็กๆอย่างเนี้ย เออน้ำห้วยแบบเล็กมาก แต่มันก็นี่ทุกคนเราเจอปูแล้ว เห็นไหม นี่อันนี้คือปูนะคะเนี่ย เราจะลองขุดดูค่ะ มาทางนี้ทุกคนรูมามาทางนี้นะ โอ้เราเจอตัวปูแล้วทุกคนเจอเร็วมาก เอ้ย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  ดุมากเลยค่ะนี่ทุกคนดูไหม เอ้ยเอ้ยมันหนีบฉันเนี่ย นี่ดูปูทุกคน อย่างใหญ่เลยนะนี่คือปูมันนะทุกคนมีไข่มีมันนะแล้วก็ต้องหาแข้งหาขามาน้อยนึง กลัวมันจะหนีบเรานะ นี่ทุกคนเรามาขุดรูนี้ดูนะ รู้สึกว่ารูนี้มันจะออกแบบเก่าๆแล้วนะ โอ้รูไกลมาก รูมันค่อนข้างไกลนะคะทุกคนนี้ นี่ ไกลขนาดนี้แล้วยังไม่เจอตัวอุ้ยเจอแล้วทุกคน นี่ นี่ทุกคนตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ นี่ทุกคนรูนี้ตัวใหญ่แน่นอน นี่นะเดี๋ยวเราจะขุดกันนะคะ เริ่มสกปรกแล้วค่ะ ตัวนี้น่าจะตัวใหญ่ รู้ค่ะทุกคน ถึงน้ำแล้วนะ เวลาเราจับปูอย่างเนี้ย ถ้ามันถึงน้ำน่ะ เอ้า ได้แล้วทุกคนได้แล้ว ได้ตัวมันแล้วค่ะ อ้าว อ้อตัวใหญ่อยู่ <laughs> นี่ มันจะเป็นปูมะม่วงนะทุกคน ปูมะม่วงมันเยิ้มๆ นี่ทุกคนตัวมะม่วงอย่างนี้นะ ภาษาบ้านมนุษย์เรียกว่าชุยหมูโก ปูอย่างนี้มันเยอะมากทุกคน อร่อย ปูตัวแดงๆอย่างนี้นะ นี่แค่ดูอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าไขมันเขาออกมาเลยนะ อ่ะแกะกั้งออกก่อนค่ะ ตัวน้อยนะทุกคนตัวเนี้ย นี่ ตัวเท่านี้เองค่ะ ตัวเล็กๆ นี่ทุกคน รูนี้ขุดยากแน่นอนค่ะ นี่รูเข้าไปข้างในเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองขุดดูค่ะโอ้เจอตัวโอ๊ยมันจะกัดฉัน ตัวมันอยู่ใกล้มากทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะขุดยากนะ แต่คือมันดุมากเลยตัวนี้ โอ๊ย โอ๊ย นี่ได้แล้วทุกคน โอ้ยตัวใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นรูที่อยู่บนบกอย่างนี้ทุกคน มันจะใหญ่หน่อย ใส่ไป ออกเดินทางต่อค่ะ ลุยข้างบนเลยนะคะ เราเจอตัวที่อยู่บนบกอีกแล้วนะทุกคน นี่ น้ำอยู่ข้างล่างนี่นะ แต่มันอยู่ตรงนี้ โอ้ รูกว้างมากเอ๊ะเราเจอตัวมันแล้ว อ้าวไม่ใช่ปูได้ก้อนหิน ปูอยู่ไหนอะ อ๋อปูตัวเล็กทุกคน นี่ ได้มาแล้วจ้า โอ้ย หนีออกมาแล้วค่ะ มันออกมาเองอ่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย <laughs> มันออกมาเอง เออให้เราขุดตั้งนานแทนที่จะออกมานะ มันตกใจเราแหละทุกคนนี่ <laughs> นี่ทุกคน เราจะกลับกันแล้วนะ สกปรกหนักมาก ได้ปูมาอยู่นะทุกคน โอ้ได้สิบยี่สิบตัวอยู่เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านนะคะคือตอนนี้เลอะเทอะสกปรกหนักมาก แล้วคือแบบเมื่อกี้ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะมุนออกเข้าไปซอยนี้คือแบบ โอ้มันต้องมุกตัวเข้าไปนะทุกคน มีแต่อะไรไม่รู้เถาวงเถาวันเต็มไปหมดเลยนะ นี่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเลอะนะทุกคน เวลาเราไอเนี่ยนะเราล้วงปูเราล้วงปูแล้วเราก็เอาแนบหน้าแนบกับดินน่ะแล้วดูสิหน้าเราเออช่างมาเหอะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปล้างตัวนะคะสกปรกทั้งตัวเลยค่ะ เออ ไปล้างปูด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปนับที่บ้านค่ะว่าเราได้กี่ตัวนะ อู้ถุงมือ <laughs> มีกิ่งมงกิ่งไม้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คือปูที่เราได้นะคะทุกคน นี่ตัวใหญ่ก็เยอะตัวน้อยก็ก็มี เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนนะ สะอาดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมานับกันนะ นับค่ะว่ามันได้กี่ตัวนะ เริ่มนับกันเลยนะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ อ่าเราน่าจะได้ยี่สิบสี่ตัวนะอ๋อยี่สิบห้าตัวค่ะยี่สิบหกตัวค่ะ อ่ายี่สิบหกตัวแล้วทุกคนดู ได้ยี่สิบหกตัวจ้า ที่เหลือก็จะเป็นก้างมันนะเนี่ย ก้างมันจ้า ก้างปูก้างปู ปูยี่สิบหกตัวจ้า ทุกคนมาขุดไม่ยากเลยนะช่วงนี้ ช่วงนี้การขุดปูแบบนี้คือขุดง่ายมาก เพราะว่ามันยังไม่หนาวมาก อีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะทุกคน เข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มรูปแบบนะ จะบอกว่ามันจะลึก สุดแขนเนี่ยทุกคนล้วงไปสุดแขนเนี่ย ขุดไปสุดแขนล้วงอีกสุดแขนยังไม่เจอตัวปูเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็ปูมันจำศีลด้วยเนาะทุกคนมันเข้าไปอยู่แบบลึกมาก อันนี้คือช่วงนี้มันกำลังเพิ่งจะทำรูเพราะฉะนั้นมันก็เลยขุดง่าย ซึ่งถามว่าขุดง่ายในสำหรับตัวเราเนี่ยสำหรับคนอื่นก็อาจจะยากอยู่นะทุกคน เพราะเมื่อก่อนเป็นคนที่ชอบขุดปูแล้วก็คือแบบขุดเขาเรียกว่าชำนาญเออ คือแบบขุดขุดขุดเก่งระดับหนึ่งเออ เพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้ง่ายมาก ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะรอดูนะคะว่าคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรอีกคลิปนี้ก็คือจากปูง่ายๆสไตล์เราค่ะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ